กลางอาณาเขต
กลางอาณาเขต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน รอบนี้มาเรื่องอะไรอ่ะ คนแก่ตามไม่ทัน
ท่านสอน ระวัง เป็นผู้ใช้ไสยเวทงั้นสินะคะ คิดว่าแกกางอาณาเขตได้คนเดียวเลยยะนางกระสือวาเลนไทน์ เยอะ
ว่าไงไอ้ควายเผือก แอบไปส่องยายพรจนหนำใจแล้วสิ ทำตัวอย่างกับโจร พ่อเขาไม่เป่าหัวก็บนกะลาหัวแกแค่ไหนละ
แหมไม่ต้องมาทำเป็นประชดเลยนะยายลิงกัง คนไม่เคยมีความรักนะก็พูดได้นะสิ
มีสิยะ ยังไม่รู้ตัวอีกแต่บ้อง
อะไรอะไร คุยกับแม่ซื้ออยู่หรือยังไง
ไอ้นี่ เดี๋ยวแม่ถีบลงบ่อไปเล่นโคลนกับไอ้ทุยเลย เออ ไอ้คล้าย ฉันไปก่อนนะ อาจจะหายไปนาน แต่ฉันอยากจะบอกแกว่า
ฮะ ไปไหน จะไปทำอะไรนะ เดี๋ยว แตง แตง เดี๋ยวก่อนสิ แตง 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 เดี๋ยวก่อนสิ แตง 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 เดี๋ยว แตง แตง เดี๋ยวก่อนสิ แตง
โอ้โห สุดยอด เอาหมุนตัวหมุนตัว เออ แบบใหม่ แบบสับ แบบตัวแม่ตัวมัมตัวมันดา ตัวสุนตินารีเลยปะเนี่ย
เออไอเราก็ดีใจอยู่หรอกนะ ที่โยมซอลลี่กลับมาเนี่ย แต่อันนี้ก็เวอร์เกิน เบาได้เบาลูกเอ้ย <laughs> ทำไมโลกเนี้ยมันไม่ยุติธรรมเลยอะคบกับใครก็เลิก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 ซอลลี่ไม่ไหวแล้วอะซอลลี่จะบวชชี บวชกล้วยหรือบวชฟักทองดีละโยม ตลกไปนิดนะคะหลวงตา บวชทางธรรมค่ะไม่ใช่ขนม
โยมซอลลี่ ดิฉันเข้าใจความรู้สึกนะเจ้าคะ แต่ว่า ไหนซอลลี่ บอกมาว่าใครย่ำยีทำร้ายจิตใจน้องสาวสุดสวยของเจ๊ เดี๋ยวจะไปคิดบัญชีเรียงตัวเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเจ๊แก่น นี่แหละ สัจธรรมชีวิตกระเทย รักกันก็ต้องเลิกกันเป็นธรรมดา ผู้ชายเขาเลือกได้ เราเป็นได้แค่ ตัวเลือกตัวรอ ดอกไม้ริมทาง อ๋อ เจ๊อยากตาย ที่มาเจ๊กิฟโคกคูณใช่ไหมเนี่ย หลังออกจากไปใช้ชีวิต ไขว่คว้าความฝันของตัวเองในเมือง ซอลลี่ ก็กลับมาเยี่ยมเยียนวัดป่าซึ่งเคยเป็นที่พึ่งพิง และสั่งสอนเธออีกครั้ง โดยถือโอกาสมาทำบุญ และหลีกหนีจากชีวิตรักที่ขมขื่น
อะชะอ้าว <laughs> เห็นปูพรมมาแต่ไกลเนี่ยนึกว่ามีดาราช่องมากสีมา นี่อะไรเนี่ย แต่งตัวแป่นไปทั้งตัวเลย <laughs> นี่ขอถามหน่อยนะเลือกชุดมาเองแน่นะน้อง ไม่ใช่ว่าโดนเพื่อนแกล้งมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แหมไอ้ผีเจาะปาก ฉันใส่ฉันก็ต้องรู้สิยะ ว่าชุดไหน perfect กล้าที่จะมาวิจารณ์คนอื่นคิดว่าตัวเองหล่อเลือกได้เหมือนนายกหรือไง ระหว่างหลบมาพักใจ ซอลลี่ก็นึกถึงแตง เพื่อนสมัยเรียนที่เคยอยู่หมู่บ้านเดียวกัน จึงตั้งใจจะไปเยี่ยมที่บ้าน แตง แตงจ้าอยู่หรือเปล่าวะ นี่ซอนไง ซอลลี่เองอะที่เรียนโรงเรียนเดียวกันน่ะ ว้าย อุ้ยตายไว้แหกกรีดก็กรีด
อืมเอาไงดีต่อล่ะครับจ๋า
ฆาตกรรม ฆาตกรรมแน่ๆค่ะคุณตำรวจ หายไปทั้งหัวอย่างเงี้ย เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอก
ไอ้นี่คุณ นี่คุณเป็นใครมาคิดเองเออเองนะฮะ ผมฟันธงเลยว่านี่คือหุ่นรองเสื้อ ที่ตัวยังอุ่นๆอยู่ก็เพราะถุงประคบร้อน
อันนี้ แน่ใจนะคะว่าคิดดีแล้ว
เอาแล้วเอาแต่ค้าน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 ถ้าไม่ลองแล้วมันจะรู้ได้ไง ว่าทำได้หรือไม่ได้ฮะ
ทุกคนใจเย็นค่ะ อย่าเพิ่งตกใจ นั่นร่างของอีฉันเองค่ะ
อ้อ ที่แท้หนูก็เป็นกระสือหรอกหรอ
งั้นงั้นก็แค่เข้าใจผิดกันนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลงบันทึกประจำวันก็พอนะหนู เออ ลุงไปละ
เดี๋ยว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 นะซิส แบบนี้มันปกติที่ไหนเนี่ยเอาปากกามาวงตรงไหนก็ไม่ก็ไม่ใช่อ่ะ การพบผ่านเพื่อนเก่าอีกครั้งอย่างไม่คาดฝัน ทำให้แตงและซอลลี่ใช้เวลาพูดคุยไล่เรียงความหลังกันตลอดทั้งคืน ซอลลี่จึงได้รู้ว่าแตงเป็นกระสือ หลังจากที่ยายของตนเสียชีวิตไปแต่แม้กายจะเป็นภูตพราย แต่ก็มิได้ใช้ชีวิตลำบากแต่อย่างใด หากจะมีเรื่องกุ้มใจ ก็เพียงเรื่องเดียว คือความรัก ที่มีต่อนายคล้ายยังคงมั่นคงตลอดมา หา แกรักไอ้คล้ายเหรอ เฮ้ย แกนี่มันยังไงเนี่ย สวยสะอาดทั้งนอกทั้งใน ตับไตไส้พุงขนาดเนี้ย หาคนที่ดีกว่าและเหมาะสมกว่าแกหน่อยเฮ้อ
ก็แหม ได้อยู่ใกล้เขาจริงๆก็แค่ตอนที่อยู่ในฝันเท่านั้นแหละ ไอ้คล้ายมันรักยายพรมาก ขนาดยายพรเสียไปยังร้องห่มร้องไห้เป็นเดือนๆฉันไปแทนมันได้ที่ไหนล่ะ
เอาวะ ถ้าเพื่อนชอบแบบเนี้ยฉันก็จะไม่ขวาง เดี๋ยวฉันจะช่วยให้แกสมหวังกับไอ้คล้ายเอง
ยาย พอแก้วไปแก้วนะโมตัสสะ ไอ้แตงเอ็งไก่ร่างตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปโดนตัวอะไรมาเนี่ย
ซอลลี่ดูมันนี่ ไหนบอกว่าไอ้ควายเผือกมันรับได้ไง
ก็ใครจะไปนึกแล้วว่ามันกลัวกระสือไอ้สับเปลือใจประซิว ซอลลี่ ซึ่งเห็นความรักจากใจจริงของเพื่อน จึงเสนอตัวเป็นแม่สื่อช่วยให้ในคล้ายกับนางแตง ได้คบหากัน แต่กระนั้นทั้งซอลลี่และแตงก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าสำหรับในคล้ายไม่เคยมองเพื่อนผู้หญิงของเขาเป็นอื่นไปเลย หลังจากผ่านไปสักพัก แตงที่ฝืนทนอยู่กับเพื่อนชายมานานก็คิดจะตัดใจจากเขา กระสือสาวผู้ยังมีหัวใจและความรักณบัดนี้กลับรู้สึกหัวใจตนถูกย่ำยีอันเกิดแก่ความน้อยใจและความโกรธ ทว่าในคืนหนึ่งที่กระสือสาวล่องลอยอย่างไร้จุดหมายท่ามกลางป่าทึบ เธอก็เห็นเขาร่างของมนุษย์อยู่ตรงหน้า
ไว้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 โอ๊ย ไม่มีหัวไว้ดูทางหรือไงยะ รู้ไหมว่ากระสือไม่มีแตรไม่มีเบรกเนี่ย
ผมพักถอนหัวอยู่ตรงนี้มานานแล้ว คุณต่างหากที่มาเดินชนผมเอง
อะไรกัน ทำไมฉันถึงใจเต้นกับตาผีหัวขาดคนนี้กันเนี่ย บ้าจริง นี่ไม่ใช่เวลามาคิมิโนโตะนะ
เฮ้ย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 หยุดเลย ชนแล้วหนีนี่หว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่ไม่คิดจะรับผิดชอบกันหน่อยหรือ
ระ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 รับผิดชอบอะไรกันคะคุณ
โธ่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 ยายแตง เห็นเงียบๆแต่ฟาดเรียบ สมกับเป็นว่าที่มิสกระสือแห่งดินแดนสนธยานะจ๊ะ แต่พ่อผีหัวขาดคนนั้นน่ะ ก็อกผายไหล่ผึ่ง หน้าตึงอกตั้ง ไหนจะซิกแพคแน่นปึก น้ำลายไหล วาสนาผู้ใดเนาะ กระสือนางแตงที่เกิดมีใจไหวหวั่นให้แก่ผีชายหัวขาด ซึ่งไม่แม้แต่รู้จักชื่อเสียงเรียงนาม ก็ได้พบพานกับผีตนนั้นบ่อยครั้งขึ้น จนในที่สุด เธอก็เลือกที่จะปล่อยมือจากคล้ายไป
นี่ ตัวเองตายมานานแล้วยังอะ
อะไรกันตัวเองก็อยู่กับผีอย่าถามว่าผีตายนานหรือยังสิมันเขินนะเต็ง
ก็อยากรู้นี่นะ เห็นยังหนุ่ม ยังแน่น ยังแข็งแรง คงเนื้อหอมน่าดู
นี่แต่ออกมาคุยกับเขาแล้วคนที่อยู่ที่วัดจะไม่ว่าเหรอ
ควายเผือกแบบนั้นฉันไม่สนใจหรอก เอาแต่อาลัยอาวรณ์ไม่เลิก หน้าตาก็ไม่ดียังจะปากเสียอีก ให้ตายอีกกี่รอบฉันก็ไม่เอามันเล่า ชะ
ถ้าอย่างนั้นแตงมาอยู่กับเขาไหมล่ะเขาสัญญาว่าจะดูแลแตงอย่างดีเลยทั้งกายและก็หัวใจและอวัยวะด้วย
อืมรักตัวเองที่สุดเลย อยากจะอยู่แบบนี้ตลอดไปเลยอ่ะ
หืมเขาก็รักตัวเองนะ แต่ว่าแตงช่วยอะไรพี่สักอย่างได้ไหมอะ
และแล้วในวันหนึ่ง คล้าย คล้าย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  มีคนจะเอาศพมาตั้งที่วัดอะ
โอ้ย ซอลลี่เองหรอกเหรอวะ
โอ้ my god ทำไมถึงซีดเป็นกระบองเพชรขาดน้ำขนาดเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อคืนข้าก็ยังสบายดีอยู่เลยแท้
ซอลลี่ พบว่าชายหนุ่ม มีรอยเขี้ยว จมลึกผิดธรรมชาติ จึงนึกไปถึงว่าแตงเอง ก็เป็นหนึ่งในกระสือจำพวกหนึ่ง ที่ดื่มเลือดคนเป็นอาหาร จึงรีบตามหาเพื่อนหญิงทันที แล้วพบว่ากระสือนางแตงอยู่กับผีชายหัวขาดนั่นเอง เฮ้ยผิดบทแล้วนางแตงแกเป็นกระสือไม่ใช่หมาบ้า ถึงไปดูดเลือดคนอื่นเขาเนี่ย นี่ แล้วแกเป็นใครถึงได้ ว้าย โตใจอีกแล้วเฮ้ยเขาหล่อแต่เขาแปลกนะเวรกรรมอะไรของฉันที่โดนแต่ผู้ชายหลอกไม่พอนะยังมาโดนผีผู้ชายหลอกอีก <gasps> หมดสติค่ะ พระเณรที่วัด ได้พาในคล้ายซึ่งอาการไม่สู้ดีนักมาทำพิธีเรียกขวัญที่วัด
อาหลวงปู่พอดีผมเห็นไอ้นี่อยู่ใต้ถุนบาทของโยมคลายด้วยอ่ะ
อ้าวเฮ้ยเศษบาทอาตมานี่หว่า ไอ้พวกนี้ รีจะทำของก็หัดหาเองสิว่า ของสงฆ์น่ะรู้จักมะแต่คนอย่างมันเนี่ย เคยไปทำใครแค้นด้วยเหรอวะเนี่ย หรือว่าจะเป็นเพื่อนของซอลลี่ที่บอกว่าชอบโยมคล้ายอ่ะแล้วซอลลี่หายไปไหนสองสามวันแล้วเนี่ย ต้องตามหาซอลลี่แล้ว แต่เวลาผ่านไป ก็ไม่มีทีท่าว่าดีขึ้น พวกของหลวงพี่ติ๊งโหน่ง จึงรีบตามหาซอลลี่ผู้กุมกุญแจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเอาไว้ ในอีกฝั่งหนึ่งณเพิงร้างหลังสุสานที่ถูกปล่อยทิ้งร้างบัดนี้กลับมีแสงสว่างไสว โอ้ย โอ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ แล้วพวกพี่เป็นใครอ่ะ มัดฉันเอาไว้ ปล่อยกูนะไว้
ใครจะยอมปล่อยคนสวยๆอย่างน้องน่ะหนีไปได้ล่ะจ๊ะหืมหืม
นี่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 พวกแก เป็นโจรเหรอ แล้ว แกจะเอาเท่าไร บอกฉันเลย ฉันให้หมด สามพันห้าไหม
หุบปากดิ
เชอะ คิดว่าสามรุมหนึ่งแล้วฉันจะไม่สู้เหรอเอาสิ อยากทำอะไรกับฉันก็ตามใจ แต่บอกให้เอาบุญนะ พวกแก ได้แค่ร่างกายแต่ไม่มีวันได้หัวใจของฉันหรอก และฉัน ก็ไม่ยอมถูกกระทำฝ่ายเดียวหรอกนะ
อื้อหือปากดีซะด้วย งั้นก็อย่าอยู่เลย
ว้าย อย่าอย่า
อย่ามาแหย่มกับน้องสาวฉันนะ นี่นะ นี่นะ
แต่กิ้วมากค่ะพี่แก่นจันเออแต่ว่า แต่งเพื่อนหนูมันไปยุ่งกับผู้ชายท่าทางแปลกๆคิดว่าต้องถูกเขายุให้ดูดเลือดเจ้าคลายแน่ๆเลยอะถ้าไม่รีบพากลับมา มีหวังดินเดสมอลเล่แน่ๆ
สายไปแล้วอีหนูป่านนี้อาจารย์ของข้าคงจะทำให้นางกระสือนั่นกลายเป็นผู้ใช้ไสยเวทไปแล้ว
พวกพระเนน ซอลลี่ และเหล่าวิญญาณ ตามหากระสือนางแตงไปทั่วป่า จนกระทั่งกลุ่มของหลวงพี่ติ๊งโหน่งพบกับวิญญาณชายหัวขาด
เยี่ยมได้เวลาหาแสงแล้วจะพลังขึ้นเต่าหรือใช้สแตนก็มาเลยโลกนี้ไม่มีอะไรที่อาตมาไม่รู้อีกแล้ว
เอาแสงไปทำอะไรอะเนนพี่ ไม่ใช่ต้นไม้ ไม่ต้องสังเคราะห์แสง
กลางอาณาเขต
เฮ้ย นั่นอะไรของใหม่เหรออ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน รอบนี้มาเรื่องอะไรอ่ะคนแก่ตามไม่ทัน
เป็นผู้ใช้ไสยเวทงั้นสินะคะ ดิฉันไม่ถนัดใช้เท่าไรแต่ว่า ท่านสอน ระวัง
โอ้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 ย น่ากลัวจังเลย นี่อาตมาต้องกลัวใช่ไหม สอนธรรมะให้หน่อยก็แล้วกันนะ ว่าความหล่อมันกินไม่ได้ เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ผีเรื่องนี้เนี่ยมันยังไงกันแน่วะเนี่ย แค่หลอกก็กลัวจนฉี่จะราด ยังใช้พลังได้อีก นี่หลวงตาไม่ชินกับความเวอร์เหรอคะ เฮ้ย แตง แกจำเพื่อนตัวเองไม่ได้หรือไงเนี่ย ตื่นสิ ก็อีกแค่เรื่องผู้ชายทำไมถึงได้
ไม่ต้องมาคิดแทนคนอื่นเลยซอลลี่ ฉันจะอยู่กับพี่เขา ไอ้คล้ายมันก็แค่คนแปลกหน้า จะอยู่จะตายก็ช่างมัน
นั่นแหละดีมากนั่นแหละพลังของเจ้า เอาละได้เวลาจัดการพวกนี้แล้ว
โอ้ยใครอีกแล้ววะเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวแกนี่เองสินะ ที่ทำให้แตงเป็นแบบนี้
กลางอาณาเขต
คิดว่าแกกางอาณาเขตได้คนเดียวเลยยะหนังกระสือวาเลนไทน์
ยายแตงพอได้แล้ว จะขอโทษ จะขอโทษที่คิดเองเออเอง คิดว่าจะช่วยให้แก ได้เป็นแฟนกับใครอ่ะ ไม่ได้มองเลยว่าแกน่ะอึดอัดกันขนาดไหน แตง กลับมาเป็นเพื่อนฉันเหมือนเดิมเถอะนะ เพื่อไอ้คล้ายด้วย ไอ้คล้ายยังไงมันก็มองว่าแกน่ะเป็นเพื่อนรักของมันอยู่เสมอนะโว้ย
ถอยไปเลยซอลลี่ ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับแก
ก็เอาดิแตง ลงที่ฉันก่อนเลย ข้ามศพฉันไปก่อน
ทำไม ซอลลี่ ทำไมความรักมันถึงต้องเจ็บปวดขนาดนี้ด้วย
ความลึกซึ้งของรักจะทั้งเสน่หาเมตตา ฉันทะหรือเมตตาอัปปมัญญะ กล่าวคือแค่เพียงผิวเผินหรือผูกพันแบบไร้เงื่อนไขก็ดี แต่ความรักที่ดีต้องไม่ทำให้ใครเป็นทุกข์ โยมแตงจงอย่าได้ตกเป็นทาสของความโกรธแค้นเพราะรักเลย หากค้นพบทางแห่งมรรคแล้ว โยมจะได้เห็นเอง ว่าคนที่สมควรรักที่สุด คือตนเอง และใครที่โยมควรรัก
เสร็จช่วงธรรมะประจำวันแล้วใช่ไหมรีบปิดจ็อบได้แล้วหนังกระสือ ว้ายเกือบได้เป็นขันทีแล้วกูเฮ้ยศัตรูเองนะอยู่ฝั่งโนนเว้ยข้าเป็นนายเองนะ
ใครเป็นขี้ข้าแกฮะ กระสือเป็นอิสระไม่ใช่ทาสของใครทั้งนั้น นี่กลับมานะเว้ย กลับมาเคลียร์บัญชีก่อนสิวะ
เอ้ย อันนี้คงเรียกว่าเคลียร์แล้วล่ะเนอะ ว่าแต่โยมแก่นไปกลางอาณาเขตได้ตอนไหนเนี่ย ว่าแต่ มันมาจากเรื่องอะไรอะอาตมาตามไม่ทัน แตง ที่ได้เข้าใจธรรมของความรักอย่างถ่องแท้ ก็เข้าใจ และยอมรับความจริง จึงเข้าไปขอโทษคล้าย สำนึกผิด ต่อสิ่งที่กระทำลงไป ซึ่งชายหนุ่ม ก็ไม่ได้คิดโกรธเคืองแต่อย่างใด และยังคงรักษาสัญญาว่า จะเป็นเพื่อนรักกันดังเดิม ไม่ว่าจะดีหรือร้าย
ข้าไม่โกรธเองหรอกนางแตง
ฉันขอโทษนะ คล้าย
เออนะไม่เป็นไร เอาหน้าใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวร้องไห้มากเนี่ยเดี๋ยวหัวมันก็หลุดออกมาหรอกนะ <laughs>
<laughs> ฉันขอโทษ
ว่าแต่ หมอผีคนนั้นเป็นใครวะอยู่ดีๆก็มีบทเฉยเลย